นี่ทะเลผีกองกอยมีเดียวในป่ามันมันกลัวคือพระนี่มีอิทธิฤทธิ์ถ้าเข้าดงเข้าป่านั่นแหละครูบาอาจารย์ท่านสอนนะถ้าต่ำกว่าห้าพรรษาอย่าออกเที่ยวธุดงค์
อ๋อ
ท่านถึงบอกอย่าท่านก็ดูอีกว่าดูว่าละลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมีพลังอินทรีย์แก่กล้าหรือยัง ถ้ามีอินทรีย์แก่กล้าแล้วปล่อยถ้าไม่อินทรีย์ไม่แก่กล้าก็ไม่ปล่อยให้ไปเดี๋ยวจะไปเป็นไข้ป่าตายในดง
ครับ
ครูบาอาจารย์ต้องรู้อีกนะ รู้เลยนะถ้า อินทรีย์ไม่แก่กล้าไปไม่ได้หรอก อย่างหลวงพ่อนะหลวงปู่ก็บอกอ้าวไปเลยนะอย่ามากินกระดูกกินครูบาอาจารย์เหรอเอ้าจะให้เราไปไหนหลวงปู่นะเราอุตส่าห์อยากฝึกฝน ท่านก็ดูแล้วนะจะมากินกระดูกเรานะไม่ไปสร้างบ้านสร้างตัวเองเหรอ อยู่ได้ยังไงนะท่านก็ไล่ แล้วมารู้โอ้เมตตาครูบาอาจารย์ท่านสอนเราแล้วท่านจะให้ออกเราหาประสบการณ์
ครับ
นี่ท่านรู้ว่าไปได้นั่นแหละ เพราะเราไม่กลัวนะไหมล่ะเราเด็ดเดี่ยวไม่กลัวเลยเราไปเลยนะ เลยนั่นแหละ นี่เป็นอย่างนั้นแหละครูบาอาจารย์รู้วาระลูกศิษย์เออวาระจิตลูกศิษย์ คนไหนไปได้ไม่ได้ท่านรู้นะ ถ้าคนไหนฝึกไม่ได้ท่านไม่ไปนะ เดี๋ยวจะส่งลูกศิษย์ไปตาย ไม่ได้
อืมครับ
อ่านี่แหละ เพราะฉะนั้นท่านรู้ครูบาอาจารย์ท่านรู้ ครูบาอาจารย์ท่านรู้ นั่นถึงว่า อบรมลูกศิษย์สอนลูกศิษย์ให้ได้ดี ครูบาอาจารย์เป็นอย่างนั้นแหละ แต่อาตมาไม่เคยเจอหรอกผีกองกอยไม่เจอสักที อยากเจอหน้าตาเป็นยังไงไม่เจอสักทีเนาะ เพราะมันดงมันก็เตียนไปแล้วนะเมื่อก่อนมันดงทึบป่า
ครับ
บ้านคนก็ห่างไกลผู้คนก็ไม่ค่อยมี มันก็ไม่ค่อยเจริญแต่ทุกวันนี้มันเจริญแล้ว แต่ไหนก็สบายนะ เมื่อก่อนมีแต่เดินปีนเขาเนี่ยถ้าปีนเขาไปได้วันละห้ากิโลสิบกิโลนี่ ถ้าปีนเขานะ
ครับ
แต่ทุกวันเนี่ยโอ้โห นั่งรถทีเดียวเนี่ยเป็นสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยกิโลนั่น
โอ้
แต่ปีนเขาเนี่ยหนักนั้นปีนเขาโอ้โหทั้งสะพายบาตรทั้งสะพายกลดทั้งกระติกน้ำโอ้โหที่ปาถะ ปีนเขาอีกด้วยแต่ตัวเปล่ายังหนักแล้วยังไม่ สะพายของอีกโอ้โหนั่นแหละ นั่งทุกข์ทรมานโอ้เราจะมาปีนเพื่อหาอะไรกันนะ <coughs> ไม่รู้จะปีนหาอะไรอ๋อนั่นแหละไปปีนหาธรรมะเลยบอกธรรมะไม่มีในในป่าในหุบเขาเรามีในหัวใจเรานุ่นจะปีนหานี่กิเลสก็อยู่ในหัวใจมันปีนหาอะไรเนี่ยนั่นอ๋อ นี่ก็อ๋อหาประสบการณ์เฉยๆนั่น อีกอย่างเขาเรียกว่าเที่ยวจาริกไปโปรดสัตว์ที่วิญญาณ ที่ไม่ตกทุกข์ได้ยากที่ไปเกิดมาในที่ไหนก็ไม่ได้ไปที่ไหนก็ไม่ได้เพราะไม่มีมนุษย์และไม่มีพระ จะจาริกไปถึง ก็ได้ช่วยวิญญาณต่างๆนานาไป นี่นะ แล้วได้บุญตนตรงนี้แหละ อืม
ตอนที่ ผมเริ่ม ทำที่นี่
อืม
ไม่ได้มี เอาเจตนาอย่างเดียวเราเจตนาอยากจะปลูกป่าแล้วก็ลุยลุยลุยไป
อืม
ก็มีคนเขาก็ทักบอกว่าการที่เข้ามาอยู่ในป่าแบบนี้พื้นที่อย่างนี้มันก็จะมี
อืมอืม
สิ่งที่เขาอยู่ แล้วเราไม่ ทำพิธีอะไรหน่อยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแล้วแนวปฏิบัติจริงๆจะต้องเป็นยังไงครับ
โอ้ไม่มีแล้วเลยคือเรามาเนี่ยเขาปรารถนาดีทำดีเขาเลยบอกเราจะทำปลูกป่าให้ป่านะ
ครับ
พวกท่านเทวดาท่านก็อยู่ของท่านแต่ เออ เราไม่รบกวนกันต่างคนต่างอยู่ไม่ได้อิจฉากันไม่เบียดเบียนกันเราก็อยู่ของเราท่านก็อยู่ของท่านต่างคนต่างอยู่ ไม่มีอะไรนั่นเนี่ยนะ บอกกันอย่างนี้แหละไม่ต้องทำพิธีแล้ว คือท่านก็เป็นเทวรุกขเจ้าอยู่ตามต้นไม้ตามก้อนหินก้อนหญ้าหรือตาม ถ้ำตามเหวก็สุดแท้แต่นะอันนี้เราไม่ได้ไปเบียดเบียนท่านเราไม่ได้มายึดที่ของท่าน นี่ท่านก็มีเป็นวิมานท่านอันนี้เราจะมาปลูกป่าให้มัน แต่ง ให้มันน่าอยู่ทางทางมนุษย์นี่บอกกันไปหรือไม่ก็ถ้าหากว่าท่านอยากไปเกิดภูมิบุญของเรามีแค่ไหนก็ยกให้ท่านไปเลยนะท่านอยากไปเกิดที่ไหนก็ตามที่ท่านต้องการอยากจะไป หรือไปเกิดบนสวรรค์ก็ดีก็ยิ่งดีขึ้นไปเนี่ยวิมานทิพย์ดีกว่าที่ท่านอยู่ตรงนี้ มีบอกเข้าไป อย่างนี้แหละ
แล้วสมมุติถ้าไปในที่ที่ เข้ามา สร้างอุปสรรคนะครับ
นี่เขาเจริญเมตตาให้ไป อย่างที่ว่าเจริญเมตตาให้ไป นี่เขาเขามาเจริญเมตตานะไม่มีประมาณไม่มีขอบเขตนะ ได้ทุกสถานที่ นี่ท่านเลยเจริญเมตตา นี่มันก็ผ่านอุปสรรคไปได้ นี่แหละทำอะไรเขาเรียกอาศัยเมตตาท่านเรียกว่าเมตตาบารมี เจริญเมตตาอุปสรรคที่มีก็ผ่านไปของมันเอง เนี่ยเพราะเรามีเจตนาดีเราไม่ไม่ได้ไปทำร้ายใคร และไม่อาฆาตพยาบาทผู้ใดนี่ที่เราทำไปก็ ด้วยความตั้งใจดีเราจะอยากทำให้มันดี นั่นแหละ
คือบางหน่วยงานก่อสร้างเนี่ย ก็เจอ ผู้ที่เขาติดค้างอยู่ในที่อย่างเงี้ย
อืมนั่นเนี่ยเรียก
แล้วแล้วจะทำยังไงครับพี่
นี่เออเนี่ยเขาเรียกอุทิศบุญกุศลให้เขา พวกนี้ยึดติดมั่นในสถานที่ต่างๆแล้วก็บอกที่ที่ท่านอยู่นี้ มันดีหรอกทำไมท่านไม่เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิล่ะภูมิที่ดีกว่านี้ทำไมท่านไม่ไป ภูมินี่มันมันยังต่ำอยู่ หรือไม่ท่านไปเกิดเป็น มนุษย์แล้วท่านจะได้สร้างบารมี ดีกว่าจะไม่ติดค้างอยู่อย่างนี้นี่ท่านทำอะไรก็ไม่ได้ หวงที่หวงไปทำไม สถานที่ตรงนี้นะ
ก็ ก็ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นก็พอเริ่มต้นก็ทำเลยไม่ดีกว่าดีกว่าเกิดอุบัติเหตุ
อืมก็
ใช่ไหม
อ่า
คือเพราะคนผมเห็นคนส่วนใหญ่พอทำที่ใหญ่ๆก็จะ
นั่นแหละ
มาถึงก็จะทำพิธีก่อน
โอ้ไม่ต้องทำทีแล้ว
อย่า คือ
บอกไปเลยให้อุทิศบุญ
ทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้
เออ เออนี่แหละ
อ่า
ทำบุญไปเลยอุทิศบุญกุศลนี่แหละให้เขาไปเลยเขาจะได้เปลี่ยนภพเราก็ทำโดยทีไม่ต้องไป ทำพิธี
อ๋อครับ
นั่นแหละมันถูกต้องนี่ถ้าทำพิธีไม่ได้เกิดประโยชน์แล้วเขาก็ไม่ได้รับบุญด้วย วิญญาณนะ
ก็คือให้ทำ
ให้ทำบุญไปเลย
บุญกุศลครับ
อ่าอ่าทำบุญกุศลเลย ก็นี่แหละก็เหมือนที่โยมนิมนต์อาตมามาเนี่ยโยมก็อยากได้บุญอยากทำบุญไหมล่ะนะ
โอ้สามสิบปี
เรื่องนี้ อ่าก็นั่นแหละ
ก็ยัง
อ่า <laughs> ก็นั่นแหละนะ อาตมาถึงมานี่นะเห็นไหมล่ะ นั่นแหละ นี่ก็ทำทำบุญแล้วนั่นนี่นะนี่มาสวดมนต์ไหว้พระเจริญเมตตาให้กับวิญญาณแถวนี้แต่ถึงบอกมาวานโอ้ อะไรนั่นเนี่ย นอน เอนกายลงท่านคิดว่าจะนอนเล่นพักผ่อนให้หลับทั้งนี้ เห็นกายลงเท่านั้นแหละมากราบเลยมาโอ้ยรออาจารย์มานานแล้วอาจารย์ ไม่มาโปรดสักทีโอ้ยไม่ได้ไปไหนมาทุกข์ทรมานมามากมายแล้วมัน เออทุกข์ทำไมแล้ว เพราะไม่มีบุญจะไปรอคนที่มีเมตตาจะมาช่วย ดีอกดีใจก็เนี่ยประกาศร้องในแถวนี้มาหมดเลยนะ ในเขตเนี่ยมาหมดเลยนะ มารับส่วนบุญส่วนกุศลมากัน นั่นแหละ มาเพียบเลยโอ้เออตั้งใจดีนะมารับบุญกุศลให้ตั้งใจดีๆนะ แล้วคิดถึงบุญกุศลที่ยังเป็นมนุษย์อยู่นู่นนะ อ่าและบุญนั่นก็จะพาไปประกอบของ คณะปฏิบัติของเราทั้งหลายเนี่ยบุญแต่ละคนมีมากน้อย เราก็ขอยกให้ท่านทั้งหมดนี่แหละที่ท่านมาเนี่ยเราดีใจไหมล่ะ ถ้าเป็นคนก็ร้องหิวหิวเลยเนาะ <laughs> นี่เป็นวิญญาณเดียวเดียวสาธุเขาบอกงั้นนะ
แต่ก่อนนี้ไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้เลยนะครับ
อืม
คราวนี้อยากจะกราบเรียนถามว่า มัน มันเยอะแยะขนาดนั้นเลยนะ
โอ้
มันกิจเป็นของเก่ารุ่นไหนรุ่น
โอ้มันหลายยุคหลายสมัยมาแล้วโยม
เหรอครับ
มันหลายยุคทับถมกันอยู่นี่นะ
นะฮะ
มันทับถมกันอยู่หลายยุคหลายสมัยมาแล้ว
โคตัวนึงมันมีมีมีขนเท่าไหร่ล่ะเขามีเท่าไหร่ล่ะโคตัวนึง
เขาเรียกว่าวิญญาณเนี่ยมันเกิดตายเกิดตายทับถมกันเนี่ยเพราะผู้มีบุญก็ไปเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิคนไม่มีบุญก็อยู่ตรงนี้ นั่นเห็นไหมผู้ที่มาบุญมีบุญมาเกิด ตายแล้วก็ไปเกิดใหม่คนไม่มีบุญก็ทับถมอยู่นี่แหละ อยู่ตรงนี้แหละ นี่เป็นอย่างนั้นวิญญาณตกค้าง
ครับ
วิญญาณตกค้าง
คือคือโดยภูมิศาสตร์เนี่ยตรงนี้มันไม่น่าจะเป็นชุมชน
อืม
ก็เลยเอ๊ะทำไม มาอยู่ตรงนี้มันต้องเป็นอะไรมันจะเป็นเมืองจริงๆเหรอ
เคยเป็นเมืองทั้ง
ก็ สงสัยนี่คือแต่ก่อนไม่สงสัยเนี่ยแต่ตอนหลังๆนี่ผ่าเขาหลายๆทีก็เลยสงสัย
นะ เขาเรียกว่าเคยเป็นเมืองมาเคยเป็นเมืองก็เคยเป็นเคยเป็นค่ายทหารก็เป็น
เลยครับ เหรอฮะโอ้
เคยเป็นค่ายทหารนักรบกันฆ่ากัน ก็เป็นตรงนี้นะมัน
เหรอครับ
อ่ามันเคยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนี่ยสถานที่แต่ละสถานที่มันไม่ มันไม่อยู่คงเดิมคงที่หรอกมันเปลี่ยนไปเลยยุคหนึ่งก็เป็นเมืองยุคหนึ่งก็เป็นค่ายทหารยุคหนึ่งก็เป็นบ้าน
อ๋อ
นี่ทับถมกันอยู่อย่างนี้แหละในวิญญาณตกค้างจะไปไหนได้เพราะไม่มีบุญ
ครับ
นี่เขาเดียวดีใจว่าโอ้โหรอท่าน ดีอกดีใจได้ยินว่าเจ้าของที่จะไปนิมนต์ท่านมา โอ้ ดีอกดีใจนั่นแหละ จะได้ไปเปลี่ยนภพภูมิใหม่แล้วทีนี้นะ
โอ้
ก็ท่านบอกเออมันเปลี่ยนมันมันทับถมกันมานาน
ครับ
อะไรอะไรที่ไอ้วิญญาณที่ไม่รู้ก็บอกว่า แล้วมันหวงนะวิญญาณบางอาตมาลงไปเดินไปนู้นมันหวงสถานที่ เราก็ถามว่า มึงรู้ไหมสถานที่ตรงนี้มันเกิดก่อนมึงหรือมึงเกิดก่อนมันสถานที่นี่ มันก็บอกสถานที่เกิดก่อนแล้วมึงจะมาหวงได้ยังไงมึงเป็นของมึงได้ยังไงวะ เนาะ
อืม
โอ้นี่แหละ มึงจะบอกว่าเป็นของมึงได้ยังไง โอ้นะมันก็เลยยอมรับเนี่ย นั่นนะวิญญาณมันไม่รู้ เราก็ต้องบอกมันอย่างนี้แหละ มึงจะมาหวงสถานที่เนี่ยมึงหวงไปทำไมเนี่ย สถานที่เกิดก่อนหรือมึงเกิดก่อนถามมันอย่างนี้แหละโอ้มันยอมเลยนะ